สวัสดีครับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับอ่ามื้อนี้มาพบพ้อกันบรรยากาศ แรงๆมื้อนี้ครับบรรยากาศแรงๆนะครับพาพี่น้องมาอัปเดต อ่ามันสำปะหลังนะครับหลังจากฉีดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับมื้อนี้มากับทีมงาน
ครับจ่าทุนคุณโก
นะครับจากทุกคนโก้นะครับเออ
เนี่ ยนะครับผมมือฉีดเฮ้านะครับผม
เออสีไปตั้งพุ่นนะครับเพราะเพราะว่าอ่า
นะครับ
เนี่ย จะว่าอ่าบรรยากาศแรงๆนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาอัปเดตให้นะครับเอ่อ มาซุ่มเบิ่งว่า อ่า ฉีดมาแล้วครั้งหนึ่งมันใหญ่ส่ำใดนะครับนี่นี่ฉีดมาแล้วครั้งหนึ่งมันใหญ่มันใหญ่ปานใดครับ
อืม อันนี้คือมันสำปะหลังที่เฮ้าฉีดแล้วครั้งหนึ่งแม่นบ่
ครับอันนี้พันธุ์การแดงนะครับ
โอ้พันธุ์การแดงเนาะนะครับผมนี่ครับเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องครับ
อืม อันนี้คือพันธุ์การแดง
พันธุ์การแดงนะครับหรือว่าอีแดงอ่า
ครับ
อีแดงคนตางอนครับนี่ครับ
ครับอีแดงคนตะงอหรืออีแดงรถงอครับ
นี่นี่ครับ อีแดงรถงอ
นี่ครับ
อันนี้ก็คือเฮาได้ฉีด four tree ไปครั้งที่หนึ่งเนาะ
ครับ
นะครับ
ที่ผู้ที่ไปครั้งที่หนึ่ง
ฉีดโฟที่ไปครั้งที่หนึ่งนะครับผมอ่าก็คือพาพาพาพี่น้องมาอัปเดตมันเนาะ
ครับ
นะครับอ่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งต้นก่อนนะครับ
ครับ
นี่ครับ
คือมื้อนี้อ่าจะ พาทีมงานมาฉีดครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าฉีดอีกครั้งที่หนึ่งก็เป็นครั้งที่สามก็คือว่าจะเริ่มระเบิดหัวนะครับ
อืม
นี่แต่ว่าตอนนี้ครั้งที่สองครับ นี่ มื้อนี้เป็นครั้งที่สอง
โอ้
มากับทีมงาน มาฉีดโฟที่นะครับตอนบรรยากาศแรงๆนะครับ บรรยากาศแรงๆนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับมันพันกันแดงนะครับนี่
อ่าพื้นที่ตรงนี้จักไร่ครับพื้นที่ตรงนี้
พันกัน อ๋อตัวนี้ประมาณยี่สิบไร่ครับ
ยี่สิบไร่
ครับประมาณยี่สิบไร่นะครับ
นะครับ เป็นมันพันธุ์ก้านแดงเนาะ
พันกันแดงนะครับเพราะว่า
นะครับ
เฮา เอ่อเร่งฉีดโฟที่นะครับ แล้วก็หญ้าบ่ค่อยมีนะครับนี่ นี่หญ้าหญ้าหญ้าก็บ่ค่อยมีนะครับ
อืมเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งข้างล่างครับพี่น้องครับ
อืม หญ้าบ่ค่อยมีนะครับนี่
อืม
นี่ครับ
นี่หญ้าบ่ค่อยมีเพราะว่ามันปกคลุมเนาะ
ครับมันพอมันปกคลุมมันขึ้นเร็วครับ
อืม
นี่เบิ่งเบิ่งยอดมันนี่ครับยอด มีแต่งามๆมุกๆเลยครับนี่
นี่ครับนี่ยอดเป็นพันธุ์อีแดงครับพี่น้องครับ
เออ พันการแดงนะครับ
นะครับ ลักษณะของพันธุ์อีแดงนี่สิเป็นลักษณะแบบใดครับลักษณะหัวของเพิ่น
อ่าหัวดกหัวยาว
อืม
หัวดกหัวยาวแล้วก็เออเพิ่นจะออกมิติงไปคือกันกับมันเกี่ยว
อืม
เวลาถอนจะ ตัดได้ง่าย
อืม
เวลาถอนจะตัดได้ง่ายบ่คือกันครับเกษตรยักษ์
อืม
ถ้าเกษตรยักษ์นี่ ถ้าเกษตรยักษ์นี่จะจับยุงเงาแต่ตัวนี้มันจะเป็นติ่งมาน้อยนึงนะครับ
อืม
แต่ว่าหัวนี่จะประมาณเอ่อ สิบกว่าหัว ต่อเงาหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่าบางเงาเนี่ยก็ประมาณเนาะตอนนั้นก็ประมาณสิบกิโลนะครับนี่ต่อเงาหนึ่งประมาณสิบกิโลครับ
โอ้ เท่าที่เฮาขุดตอนนั้นเนาะ
ครับ
สิบกิโล
อ่า ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ปีที่ผ่านมาก็ได้ไร่หนึ่งก็ประมาณแปดตัน
อืม
แปดตันถึงสิบตันนะครับ อ่าผู้เพิ่นเฮ็ดดีๆเนี่ยก็ประมาณสิบสองตันนี่ครับ
โอ้สิบสองตันเนาะ
ครับแต่ว่าไร่พ่อวัฒนานี่จะอยู่แถว อ่า แปดตันถึงเก้าตันถึงถึงถึงสิบตันนะครับ
โอ้
แปดตันถึงสิบตันนะครับ
โอ้ ปะเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งค่อยๆย่างเบิ่งครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวมาพาพี่น้องมาชมเมืองนี่ครับ
อ่าครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่ไร่มันสำปะหลังครับเป็นไร่ของคุณพ่อวัฒนานะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น ไร่มันสำปะหลังที่มีอายุประมาณ จักเดือนครับ
อ่าประมาณสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าๆเนาะ
ครับนี่ประมาณสองเดือนกว่าครับนี่
นะครับ อ่าบอกเทคนิคการปลูกให้พี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับผม ก่อนปลูกนี่เราจะเตรียมการจังไดนะครับ
อ๋อก่อนปลูกเขาก็ตัดท่อนมันแล้วก็แซ่นะครับตอนแซ่ผมก็ใส่ four tree คือกันนะครับนี่ตอนแซ่ผมก็ใส่โฟทีคือกัน
อ๋อโฟที่นี่ก็สามารถอ่าตอนแช่นี่ก็คือสามารถใส่ four tree ก็ได้
ครับสามารถใส่ four tree ก็ได้ครับเพราะว่าแต่ว่าอย่าไปแซ่หึงเนี่ยแซ่นานบ่ได้นะครับแซ่ประมาณจักห้านาทีถึงสิบนาทีครับอย่างสูงอย่าให้เกินสิบนาทีเพราะว่า
อืม อ๋อ
โอ้ยขอยอยากเอาเบิดคืนหรือเบิดมือนี่บ่ได้เลยครับเพิ่นจะเปื่อยนะครับอืม
อืมก็คือแช่โดนบ่ได้
แซ่โดนบ่ได้นะครับ
เพราะว่ายามันแห้ง
ยามันแห้งนะครับ
โอ้
แซ่อยู่ประมาณอ่า ห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับ
อืม
ถ้าเฮาแซ่ท่อนมันนี่ก็อยู่ประมาณ อ่าห้าหกซ้อนนะครับ
อืม
ประมาณห้าหกซ้อนเล็กนะครับนี่ครับนี่
ก็คือ
นี่ครับ
ขั้นตอนการปลูกเนาะ
ครับนี่
อ๋อนี่บ่ซ้อน
ครับประมาณห้าหกซ้อนเล็กนะครับนี่
โอ้ นี่ครับซ้อน
ก็ต่อน้ำประมาณสองร้อยลิตรนะครับ
โอ้
ต่อน้ำสองร้อยลิตรอันนี้คือแซ่ แซ่ละมันนะครับนี่
อืม
แซ่ละมันการเตรียมการปลูกนะครับ
ครับ
เขาแซ่เป็นยังหลายคนก็ถามว่าเป็นยังคือต้องแซ่ ต้องแซ่ครับเพราะว่าให้เพิ่นแตกหากนะครับนี่ ให้เพิ่นอันอันแตกหากหลายนะครับนี่ให้เพิ่นแตกหากนะครับนี่
อืม
ถ้าเขาแซ่นี่ ถ้าเขาแซ่นี่ก็คือว่าให้เพิ่นแตกหากนะครับ
นี่ครับนี่ครับเบิ่งเบิ่งวิธีการฉีดครับคือยกขึ้นสูงๆนี่ครับนี่
นี่นี่ครับ นี่
นี่ครับ อันนี้คือฉีดโฟที่ครั้งที่สองนะครับพี่น้องครับ
ครับอันนี้คือสีฟุที่ครั้งที่สองครับ
ก็คือฉีดครั้งแรกนี่มันงามเลยล่ะนะครับผมมันงามแล้วแต่ว่า
เออ
ก็อยากฉีดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะรอบที่สอง
ครับเพราะว่าเฮาเฮาจะเร่งนะครับถ้าถึงสามครั้งแล้วเฮาก็จะอ่าระเบิดหัวนะครับ
ฉีดใส่ยางก็งามบางทีพี่น้องผมฉีดใส่อ้อยอ้อยก็งามครับ พูด นี่ครับนี่ครับลักษณะของการฉีด four tree เนาะ
ครับ
นะครับนี่ครับ ก็คือลักษณะของการฉีด four tree ครั้งที่สองนี่ก็คือ มันต้องยกขึ้นสูงๆนะครับเพราะว่าเป็นยังคือต้องยกขึ้นสูงเพราะว่าอันนี้มันแค่สามเดือน
อืม ครับ
นะครับ
ประมาณสามเดือน
อ่าถ้าพี่น้องมันสี่เดือนนี่บูบ่ได้ครับอ่า
<laughs> เขาบ่ได้เลยครับ
สี่เดือนห้าเดือนนี่บูบ่ได้ครับนี่อันนี้แค่สามเดือนนะครับนี่ก็คือ ถ้าอยากฉีดง่ายๆก็คือต้องต้องฉีดประมาณช่วงนี้เนาะช่วงมันที่บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ
เอ่อบอฉีดครั้งแรกจะบอกนะครับประมาณถ้าปลูกไปแล้วประมาณสิบห้ามื้อนะครับ
ก็คือฉีดเลย
ครับประมาณสิบห้ามื้อคือเริ่มฉีดเลยนะครับแล้วก็อีกสิบห้ามื้อก็ฉีดอีกสิบห้ามื้อก็ฉีด
อืม
เพราะว่าเป็นหยังคือต้องเร่งฉีดนะครับเพราะว่าอยากให้เพิ่นโตเร็วๆแล้วก็ให้มันปกคลุมหญ้าได้นะครับ
โอ้ให้มันมีปกคลุมก็คือถ้าอากาศบ่เข้าในตรงร่องกลางแล้วอย่างเช่นนี่คือจังซี่นะครับพี่น้องนี่
ครับ นี่นี่ครับ
นี่นี่คือคือจังซี่ก็คือ หญ้ามันก็สิบ่ขึ้นเนาะ
ครับหญ้าก็จะบ่ขึ้นว่าง่ายว่าหญ้าขึ้นบ่ทันนะครับเพราะว่า
เออนี่นี่นี่ หญ้าขึ้นบ่ทันครับนี่นี่เห็นบ่
เพราะว่ามันมันโตเร็วกว่านะครับเพราะว่ามันมันโต้เร็วกว่านะครับ
โอ ครับ ก็ด้วยที่ความที่เฮาเฮ็ดซุปีเนาะ
ครับเฮ็ดทุกปีนะครับอืม
เฮ็ดซุปีแล้วก็ฮู้สูตรฮู้หยังเนาะ
ครับ
ฮู้ขั้นตอนฮู้กระบวนการเฮาก็รับมือทันกับสถานการณ์ต่างๆเนาะ
อืม อืม
ครับปะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง นะครับผมกับบรรยากาศช่วง
นี่ครับบรรยากาศแรงๆนะครับมื้อนี้
แลงๆครับผม กับคุณพ่อวัฒนานะครับ
เออ พอบรรยากาศแรงๆพาพี่น้องมาส้ม ให้นะครับอัปเดตนะครับเป็นการอัปเดตนะครับ
อัปเดต ครับเพราะว่าส่วนมากที่เฮาก็คือเฮาก็เฮ็ดไร่มานี่หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
เฮ็ดไร่มานี่หลายปีแล้วครับพี่น้องครับ นะครับก็คือมาพาพี่น้องมาเบิ่งครับในส่วนของการ ปลูกมันสำปะหลังนะครับที่พี่น้องเป็นเกษตรกร ชาวไร่นะครับผมตัวนี้พี่น้องหลายคนสอบถามมาว่าป้องกันเชื้อราได้บ่นะครับโฟที่ตัวนี้
ป้องกันเชื้อราได้ครับ
โอ
นี่ครับป้อ้งกันเชื้อราได้นะครับนี่ครับเบิ่งยอดมัน นี่ครับ
ก็คือสะอาดเลยเนาะบ่มี
ยอด ครับ
บ่มีเชื้อราเลยพี่น้องนี่ครับนี่
ครับ
อื
บ่มีแล้วครับนี่
มอันนี้พันธุ์อีแดงเนาะ
ครับนี่อันนี้พันธุ์อีแดงนะครับ
อันนี้พันธุ์อีแดงอ่ะถ้าพี่น้องสอบถามมามาตอนนี้มันข่อยสองเดือนกว่าแล้วนะครับพี่น้องสอบถามมาหลาย อยากใส่ระเบิดหัวเฮ็ดจังไหนครับแล้วก็เฮามีสูตรหยัง
อ๋อ
นะครับ
ตอนนี้เอ่อมีสูตรระเบิดหัวอยู่แต่ว่าตอนนี้นี่ตอนนี้ฉีดครั้งที่สอง
โอ้ฉีดครั้งที่สองซะก่อน
ถ้า เออฉีดครั้งที่สองซะก่อนนะครับครั้งที่สองครั้งที่สาม ผมถึงบอกว่าให้ฉีดสิบหาวันครั้งสิบหาวันครั้งเพราะว่า
อืม
มันสำปะหลังมันโตเร็ว พอมันโตเร็วปั๊บนี่เขาต้องระเบิดหัวนะครับ
โอ
นี่พ้อมันสำปะหลังมันโตเร็วเขาก็ต้องระเบิดหัวนี่เบิ่งยอมนี่ครับนี่
โอ้นี่มึงดิ
ครับ นี่ครับ
ยอดก็คือสัดสั้นขึ้นบบบบบเลยเนาะ
ครับ
นี่นี่นี่ครับนี่ มึงลำต้นครับมันสะอาดครับนี่
อืม
นี่ครับมึงลำต้นข้างล่าง นี่ครับ หญ้าข้างล่างนี่โอ้นี่นี่นี่ครับนี่เริ่มแตกแล้วครับนี่
เริ่มแตกแล้วครับนี่
นี่ครับนี่นี่พี่น้องนี่
เริ่มแตกนะครับ <coughs> พอมันเริ่มแตกแล้วเราก็จะเริ่มระเบิดหัวนะครับ
นี่นี่เริ่มมีหัวแล้วครับนี่
นี่ครับ
นี่นี่พี่น้องนี่เริ่มมีหัวแล้วครับ
เริ่มเริ่มแตกแล้วเราก็จะระเบิดหัว
นี่ครับ คือตอนนี้เขาบ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วเนาะถ้าสมมติว่าเขาใส่ตัวนี้เนาะ
ครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับอ่า
แล้วก็บ่จำเป็นต้องใส่น้ำ
ครับเพราะว่าอ่าปุ๋ยมันแพงครับพอปุ๋ยพอพอปุ๋ยมันแพงนะครับ อ่าตอนนี้จะมาแนะนำสินค้ากับตัวระเบิดหัวนะครับนี่ครับ
อืม อ๋อ
นี่ระเบิดหัวครับ
อันนี้คือเป็นตัวระเบิดหัว
ครับอันนี้คือตัวระเบิดหัว
อันนี้คืออะมิโนแบค
ครับ
แม่นบ่
อ่า จะแตกต่างกับอ่าจะแตกต่างกับเฮามาฉีดตอนเฮาปลูก อ่าสิบห้าวันนะครับมันจะแตกต่างกัน
อืม
มันแตกต่างกันหม่องไหนครับ นี่ครับคือว่าถ้าเฮาจะระเบิดหัวนี่ซ่อนน้อยๆนี่ครับ
อืม
ซ่อนน้อยๆนี่สองซ้อนนะครับนี่สองซ้อนนี่ โฟทีสองซ้อนแล้วก็อะมิโนแบ็ก หนึ่งฝานะครับนี่ครับ
อ๋อหนึ่งฝา
เดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาฝาให้เบิ่งนะครับนี่ครับ
โอ้แกะให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะ
ครับ
นะครับ นี่ครับ
นี่ครับหนึ่งฝานี่ครับ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้คือฝาเนาะ
ครับอันนี้อันนี้คือฝา
แถมเป็นน้ำอ๋อมันมันจะอยู่ข้างบนอ่า
ครับนี่ครับฝามันจะอยู่ตรงสีนะครับนี่ครับ
โอ้มันจะสุกกันแนวสิ
พี่น้องว่าเอ้าฝานี่หาได้อยู่หม่องไหน
โอ้
ฝามันอยู่ข้างบนนี่ครับนี่
อืม
แล้วก็เอ่อ นี่ครับ โฟทีแบ็กนี่ครับ
นี่นะครับ
ก็คือหมายความว่า โฟที ตัวนี้มันเป็นมันเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับนี่เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับนี่หลายคนก็ว่ามีชีวิตเนี่ยไหนนี่ครับเพิ่นจะมีลูกของมันครับนี่
อืม อืม อืมก็คือมันมัน ก็คือมันปิดแน่นบ่ได้
อืมบางครั้งส่ง
นะครับ
ส่งให้ลูกค้านะครับบางครั้งมันอาจจะหกเล็กๆน้อยๆนะครับ
ก็บ่เป็นหยัง
บางคนก็ว่ามันเสียนะบางคนก็ว่ามันเสียจริงๆแล้วมันบ่ได้เสียนะครับเพราะว่ามันต้องมีอากาศเข้าออก
อืม อากาศหายใจก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่มันสร้างชีวิตโดยอากาศเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ
มันก็คือสิ่งมีชีวิต อ่าเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยต้องมีรูไว้นะครับนี่บางครั้งมันก็หกออกเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็ออกบ่หลายดอกนะครับ
อืม อืม
นี่เราจะว่าอยากบอกพี่น้องว่าอันนี้คือสูตรระเบิดหัว
อืมสูตรระเบิดหัว
สองซ้อน โฟทีสองซ้อนกับอะมิโนแบ็กหนึ่งฝานะครับนี่ครับ
ครับผสมกับน้ำ
ผสมกับน้ำอ่ายี่สิบลิตร
อ๋อยี่สิบลิตรนี่ก็เท่ากับพายหนึ่ง
ครับเท่ากับพายหนึ่งครับยี่สิบลิตรนี่ครับ
ถังพายหนึ่ง อืม ครับ
นี่ครับถ้าผู้ใดสนจิตสนใจก็เอ่อ สั่งได้เนาะครับถ้าผู้ใดสนจิตสนใจก็สั่งได้นะครับ
อืม อ่า
อ่า
ครับอ่าเดี๋ยวให้คุณพ่อฝากโปรโมชั่นช่วงสุดท้ายท้ายสุดครับ
ครับเพราะว่าไอ อ่า ขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเอ่อขอบคุณแฟนๆที่ติดตามนะครับบ่ว่าจะเป็นลาวหรือว่าเป็นกัมพูชาก็ดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ ติดตามตลอดนะครับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับเป็น เปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับติดตามกันมีหยังก็ใช้ความคิดกันก็โทรมานะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ